เฮ้ยทุกคนเห็นโพสต์นี้ยัง ที่มาก็จากพี่คนนี้นะครับ
แก นั่งฟัง The Ghost เจ้าของเรื่องเพื่อนนางอ่ะเป็นเด็กหอ ทำความสะอาดห้องแล้วพระแตก ไม่รู้จะไปทิ้งไหนเลยเอาไปทิ้งที่ศาลพระภูมิร้าง ตกดึกนางเจอผีตามมาตบหน้าบอก มึงเอาอะไรไปไว้หน้ากู
ฮะ
กูเข้าบ้านไม่ได้
ฮะอีกที
พยายามไม่ขำแต่มันก็ขำอ่ะ feel แบบอยู่ดีๆกลับมาเข้าบ้านไม่ได้มีคนเอารถมาจอดขวางหน้าบ้าน
โอ้ เอาจริงดิเนี่ย โอ้ยถ้าเป็นเรื่องจริงนี้ กูจะขำตรงไหนดีวะเนี่ยนั่นน่ะสิอุทาหรณ์นะทุกคนนะอย่าไปหาทำนะเอาของไปทิ้งหน้าศาลพระภูมิมั่วซั่วเนี่ย ไปเจอผีขี้วีนเข้าละมึงเอ้ย สงสัยผีคนนั้นจะรักความสะอาด แต่ถ้าเข้าบ้านไม่ได้จริงๆก็น่าวีนอยู่หรอกนะ เราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ครับ อย่าเอาขยะเอาของไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นทิ้งขยะให้ถูกทางให้ถูกที่นะ5 สอคือสิ่งสำคัญ แต่ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งนะ ผีเนี่ย ทำไมมันชอบเฮี้ยนทำไมมันชอบอาฆาตกับแบบว่าคนตัวเล็กๆอ่ะ ที่แบบว่านายทุนที่ตัดไม้ทำลายป่าไม่เห็นจะโดนหลอกเลย ไม่เห็นจะไปทำอะไรเลย ไม่ค่อยมี case study ให้เราดูด้วยนะ แต่ทำไมผีพวกนี้ชอบรังแกคนตัวเล็กๆอ่ะ แบบคนไม่มีทางสู้อ่ะ ทำไมผีพวกนี้ชอบรังแกคนไม่มีทางสู้วะ นั่นสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ปะ สำหรับใครที่อยากได้ของตกแต่งบ้านของทำความสะอาดบ้านก็คลิกได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะทุกคนนะหรือไม่ก็กดที่ตะกร้า TikTok ช่องผมได้เลยมีสินค้ามากมายหลากหลายให้เลือกศาลพระภูมิก็มีขายนะลองคลิกดู